ถ้าใส่ฝั่งขวาแล้วเราจะได้ค่าที่วิ่งเร็วขึ้นมาเลยนะเนี่ย ของจริง สวัสดีครับ ก็พอดีไปเจอมาใน Facebook ไปเจอคอมเมนต์หนึ่งที่บอกว่าการใส่นาฬิกา <laughs> การใส่ Garmin มือซ้ายกับมือขวา แล้วก็ไปวิ่งลู่ สี่ร้อย เมตรอ่ะ มันให้เพซแล้วก็ระยะทางที่ไม่ตรงกัน ก็มานั่งคิดว่ามันจะเป็นไปได้ไหม ซึ่งพอคิดคิดไปมันก็เป็นไปได้ เพราะว่าแขนซ้ายเราเนี่ย ถ้าใส่แขนซ้ายเนี่ย ระยะทางเนี่ย มันก็จะน้อยกว่า เพราะว่ามันอยู่วงข้างใน รถไอติมมาด้วย แล้วก็ ถ้าใส่แขนขวา มันอยู่วงนอก ระยะทางก็อาจจะมากกว่า แต่ทีเนี้ย มันจะมากกว่าน้อยกว่าขนาดที่ทำให้เพจเพี้ยนเลยหรือเปล่า ก็เลยว่าจะลองมาดูกัน ก็คือ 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 อันนี้คือลู่มาตรฐาน เขาเรียกลู่หรือเปล่า อืม ก็คือไอ้ตรงกลางเนี่ย มันจะมีระยะก็คือ แปดสิบสี่จุดสามเก้า เมตร ใช่ แล้วก็รัศมีเนี่ย มันคือ สามสิบหกจุดห้า แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ย พอเราลองมากดอย่างนี้ดูแล้วเนี่ยครับ ระยะมันไม่ได้ สี่ร้อย เมตรพอดี ก็เลยไปหาข้อมูลต่อ พอไปหาข้อมูลต่อก็พบว่าไอ้การที่เราจะวัดความยาวของเลนเนี่ย เขาเนี่ยจะวัด offset เข้าไปจากขอบด้านในเนี่ย สามสิบ เซนติเมตร ทีนี้ผมก็เลย เออ ลองมาดู ว่าหน้าตาของ อ่า ลู่จริงๆเนี่ย มันจะเป็นประมาณไหน โอเค เริ่มจากตัวลู่ เมื่อกี้ตัวนี้มัน แปดสิบสี่จุดสามเก้า โอเค ผมเริ่มจากการลากเส้นแรกออกมาก่อนละกัน เป็น เป็น แปดสิบสี่จุดสามเก้า ฮึบ โอเค เราได้เส้นตรงเส้นหนึ่งขึ้นมา เส้นตรงเส้นนี้จะยาว แปดสิบสี่จุดสามเก้า ทีนี้ต่อไปก็คือเราจะมาดูกันว่ารัศมีของตัว เอ่อ รัศมีของตัวโค้งเนี่ย จริงๆแล้วที่มันควรจะได้ สี่ร้อย เมตรเนี่ย มันเท่ากับเท่าไหร่ ก็คือจะเป็น แปดสิบสี่จุดสามเก้า คูณ สอง อันนี้คือส่วนของเส้นตรง ทีนี้ เส้นโค้งเนี่ยมันก็คือเป็นวงกลม ถ้าเอาสองข้างมาประกอบกันก็จะเป็นวงกลม สุดของวงกลมก็จะเป็นพายคูณ r เอ้ย เป็นต้องเป็นสองพาย r เอาใหม่ สอง พาย แล้วก็ r ปึ๊บ ซึ่ง ผมจะให้ r เดี๋ยวนะเขียนให้จบเลยแล้วกัน โอเค ก็คือผมจะให้ตัว เห็นไหมไม่รู้ ผมจะให้ตัว r แทนเป็นตัว x ตัวนี้ ปึ๊บ แล้วก็ เขียนสมการก็คือเป็นไอ้ส่วนของที่เราวิ่งตรงๆสองข้าง ก็คือเป็น แปดสิบสี่จุดสามเก้า คูณสอง จริงมันนี่เขาบอกว่ามันระยะใกล้ๆกับ ถ้าจำง่ายๆคือสองเท่าของมาราธอน แล้วก็ สองพาย แล้วก็เป็นคูณ x x นี้แทนรัศมี พอแก้สมการออกมาเนี่ย มันจะได้ สามสิบหกจุดเจ็ดเก้าเก้าแปด แล้วเดี๋ยวผมลองใส่ สามสิบหกจุดเจ็ดเก้าเก้าแปด ไปเลยแล้วกัน โอเค เริ่มเลย ผมจะใส่วงกลม ที่รัศมี สามสิบหก จุด เจ็ดเก้าเก้าแปด เลย เอาทศนิยมเยอะๆเลย กด enter ไป ทีนี้ลอง ย้าย นะเดี๋ยวนะ ปึ๊บ แล้วก็อันนี้ copy ออกไปดูนะนะ อืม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  โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาส่วนโค้งส่วนนี้ออก ก็คือ trim แล้วก็สลับส่วนนี้กลับไปอีกด้านหนึ่ง mirror เราถามว่าลบไหมบอกไม่ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูระยะรวมของวงนี้กันว่ามันได้เท่าไหร่ โอเค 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 กดจอย เข้าด้วยกันครับ โอเค อันนี้ ก็คือ จะโชว์ ระยะที่ได้ความยาวรวมของทั้งหมดนี้ก็จะได้ สี่ร้อย เมตรพอดี นี่ก็คือลู่วิ่ง สี่ร้อย เมตรของเรา ซึ่งซึ่ง คือถ้าเรามาดูรัศมีตรงนี้เนี่ย มันจะเป็น สามสิบหกจุดเจ็ดเก้าเก้าแปด แต่ว่าในเว็บเนี่ย มันคือ เอ่อ สามสิบหกจุดห้า ถามว่าทำไมถึงเป็นค่านี้ ทำไมถึงไม่ตรงกับในแบบที่เป็นตัว สามสิบหกจุดเจ็ดเก้าเก้าแปด เพราะว่าเดี๋ยวเราลอง offset เข้ามา สามสิบ เซน อือฮึ โอเค เดี๋ยว regen หนึ่งรอบ โอเค อันนี้ก็คือเส้นที่เรา offset เข้ามา เดี๋ยวผมให้เส้นสีนี้เป็นเส้นสีแดงไปแล้วกัน โอเค คือเส้นนี้เนี่ย นี่คือขอบด้านในสนามเราเลย ซึ่งไอตัว ไอตัวระยะเนี่ย มันจะไม่ครบ สี่ร้อย เมตร แต่ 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 พอเราดู พอเราดูไอตรงขอบเนี่ย มาได้ สามสิบหก เนี่ย เห็นไหมเนี่ย สามสิบหกจุดสี่เก้าเก้าแปด ก็คือ สามสิบหกจุดห้า นั่นแหละจริงๆ ซึ่งมันจะเท่ากับขนาดของสนามมาตรฐาน ใช่ ก็คือเป็นความจริงที่ว่าอันที่หนึ่งก็คือ ถ้าจะวัดให้ได้ สี่ร้อย เมตร ต้องวัดเข้ามาจากขอบริมด้านในสนามเนี่ย อ่า สามสิบ เซน ทีนี้เรามาดูกันว่า ถ้าสมมติว่าเราวิ่งตรง อ่า เส้นสีขาวที่ได้ สี่ร้อย เมตรเลย ตีว่าคนเราเนี่ยกางมือออกห่างจากกันประมาณ หกสิบ เซน แขนซ้ายของเราเนี่ยก็จะอยู่ที่ขอบเส้นสีแดงนี้ คือคือระยะ อ่า สามเก้าจุดแปด สามร้อยเก้าสิบแปดจุดหนึ่งหนึ่งห้า ทีนี้สมมุติว่าผมใส่นาฬิกามือขวา ผม ออฟเซ็ต ออกไปอีก สามสิบ เซน ใส่นาฬิกามือขวา ปึ๊บ นาฬิกามือขวาผมให้เป็นสีเขียวแล้วกัน เนี่ย ระยะก็จะเปลี่ยนไปละเป็น สี่ร้อยหนึ่งจุดแปดแปดสี่เก้า ทีนี้เราลองมาคิดดูกัน สมมุติ สมมุติว่า สมมุติว่าเราจะวิ่งกัน สิบ กิโล เอาแค่ สิบ กิโลก่อน สิบ กิโลเนี่ย ก็คือหาร สี่ร้อย เราจะได้ เราจะต้องวิ่งสนามนี้ ยี่สิบห้า รอบ ทีนี้ผมสมมุติว่าผมวิ่งโดยใส่นาฬิกามือซ้าย ชิงได้ปะได้ปะใส่นาฬิกามือซ้าย ยี่สิบห้า รอบ ก็จะเป็น ยี่สิบห้า คูณ เอ่อ ไอความยาวด้านในนี้เท่าไหร่ สามเก้าแปดจุดหนึ่งหนึ่งห้า อ่ะ ใส่เต็มเลยแล้วกัน สามเก้าแปดจุดหนึ่งหนึ่งห้า โอเค ซึ่งจะได้ออกมาเป็น สามเก้าแปดจุดหนึ่งหนึ่งห้า โอเค ได้เป็น เก้าเก้าห้าสองจุดแปดเจ็ดห้า ทีนี้ทีนี้ สมมุติว่าเราวิ่งได้ สิบ กิโล เราวิ่งได้ซับหนึ่งพอดี ก็คือ หกสิบ นาที ปึ๊บ ฝั่งซ้ายเพจที่ออกมา ก็จะได้ โอเค เอาใหม่ เมื่อกี้กล้องตัดอากาศร้อนมากไปหน่อย โอเค อันนี้ก็จะเป็น หา ก็คือถ้าเป็นใส่นาฬิกาฝั่งซ้ายมือเนี่ย ระยะมันจะเป็นรอบละ สามร้อยเก้าสิบแปด สิบ กิโลคือ ยี่สิบห้า รอบจะได้ เก้าจุดเก้าห้าสอง กิโล ซึ่งเอา หกสิบ ตั้ง แล้วก็หารด้วยระยะทางเนี่ย ได้เพจเนี่ยก็คืออยู่ที่ หกจุดศูนย์หนึ่ง หรือ หกจุดศูนย์สอง แล้วกัน แต่พอเราใส่นาฬิกาขวามือเนี่ย ระยะต่อรอบจะอยู่ที่ สี่ร้อยหนึ่งจุดแปดแปด เราวิ่ง สิบห้า รอบเนี่ย ก็คือได้ สิบ กิโลกับอีก ศูนย์จุดห้า ซึ่งเพจที่ออกมาใหม่เนี่ย ก็จะเป็น ห้าจุดห้าแปดสองหก ซึ่งเพจมันก็จะต่างกันอยู่ประมาณ สี่ วิต่อกิโล ใช่ ประมาณนั้น ไม่รู้เข้าใจไหม